มาดูพระ ที่เช่าเหมามานะครับ ในรอบนี้ มีไม่เยอะนะครับ อันนี้เป็น เหมามาในราคาหลักร้อยธรรมดานะ ตอนที่เหมาก็ แทบจะไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับ ว่ามีพระอะไรบ้าง แต่ก็ คือ วัดวัดไปเลยนะครับ พอเราซื้อมาเสร็จก็ค่อยมาหาดูข้อมูลนะฮะ อันนี้ก็ มีประมาณสิบชิ้นนะครับ สิบกว่าชิ้น องค์แรกอันนี้เป็นหลวงพ่อแพร หลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทอง อันนี้พร้อมกล่องนะครับ พร้อมกล่อง พระทั้งหมดนี้ผมเช่ามาในราคาหลักร้อยนะครับ คือทั้งหมดเลยนะครับ หลักร้อย อาจจะมีเก๊มีแท้ปนกันนะฮะ มีเก๊มีแท้แต่ว่าผมเอามาให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามีพระอะไรบ้าง แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ พระลีลานะครับ พระลีลาแบบนี้นะ อันนี้ก็ เหมามาด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น กรมหลวงชุมพรนะครับ เขตอุดมศักดิ์ เป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ย แล้วมีองค์นี้เป็นพระประหลอดนะครับ องค์นี้เป็นพระทางสุราษฎร์นะครับ อันนี้ตอนที่เช่าก็ไม่ได้รู้จักนะครับ แต่พอเช่าแล้วค่อยเอามาดูนะครับ ปรากฏว่าเป็น พระประหลอดนะครับ หลวงพ่อพริ้งวัดแจ้งเกาะสมุยนะครับ อันนี้เป็นพระปี สองพันห้าร้อยหก นะ นะครับ ก็เล่นกันหลักร้อยนะครับ เล่นกันหลักร้อยนะครับ อันนี้เล่นกันอยู่ สามสี่ร้อย นะครับ อันนี้ประมาณ สี่ร้อย นะครับ หลวงพ่อพริ้ง วัดแจ้งเกาะสมุยนะฮะ แล้วก็มี อันนี้เป็นขุนแผนใบพุทรานะครับ ของ หลวงพ่อหล่ำวัดกลาง จังหวัดปทุมธานีนะครับ อันนี้นะครับ เรียกว่าขุนแผนใบพุทราหลวงพ่อหล่ำนะครับ ส่วนองค์นี้ไม่ทราบที่นะฮะ อันนี้ไม่ทราบที่เลยว่าเป็น เป็นของสำนักไหนนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นหมอชีวกนะฮะ ดูลักษณะแบบนี้ คือโทษทีนะครับ ไม่ใช่หมอชีวก คือลักษณะเหมือนมีเครานะครับ ผมก็นึกถึงหลวงพ่อ วัดสะพานสูงนะครับ อันนี้แต่ก็ไม่ทราบนะครับว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะฮะ อันนี้ก็เช่า ติดมาด้วยกันนะฮะ แล้วก็มี ผงสุพรรณออกศึกนะครับ เรียกว่าจงอางศึกนะครับ พระผงสุพรรณ พระพิมพ์ผงสุพรรณจงอางศึกนะครับ อันนี้ที่สุพรรณนะฮะ อันนี้หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปลุกเสกนะครับ เนี่ยครับ หลังเจดีย์นะ แล้วก็มีหลวงปู่หลวงปู่ทาบนะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นหลวงพ่อทาบนะครับ สององค์นี้นะ นะฮะ สององค์นี้ น่าจะเป็นหลวงพ่อทาบนะครับ วัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ เนี่ยฮะ สององค์นี้นะครับ น่าจะใช่ คิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็มีรูปหล่อ นะครับนะฮะรูปหล่อสายอีสานนะครับอันนี้ หลวงปู่เจียมนะครับหลวงปู่เจียมรูปหล่อหลวงปู่เจียมนะฮะ อายุแปดสิบเท่าไหร่ รูปหล่อหลวงปู่เจียม แล้วก็มีอันนี้นะครับรูปหล่อของหลวงพ่ออะไรนะ เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับที่ผมเช่ามาในรอบนี้นะ อันนี้พอดีว่ามีคนเอามาขายนะฮะ มีคน หิ้วมาขายเราก็ซื้อครับเราก็ซื้อนะ ซื้อโดยส่วนมากก็ตอนที่ซื้อไม่ค่อยได้รู้จักหรอกครับพอซื้อเสร็จก็ค่อยมาดูว่ามีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนว่าจะขายได้ไม่ได้ยังไงยังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบว่าจะมีองค์ไหนที่จะพอไปได้ อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะเก๊แท้ก็ไม่รู้นะอันนี้ นะครับ เก๊แท้ยังไงก็ยังไม่รู้นะประมาณนี้นะครับสำหรับพระในรอบนี้นะผมก็เช่าอยู่เรื่อยๆนะครับเช่าทีละนิดละหน่อยนะฮะ เช่าทีละนิดละหน่อยเช่าไปเรื่อยๆครับ